หนูทอค่ะ
หนูคุกหนู
หนูเป็นหยังหรอ
ฝานบักหุ่งอ่อมใส่หนู
นี่ค่ะ เฮาก็มาสับเป็นท่อนๆ นั่นค่ะ เฮ็ดอยู่เถียงนาเลยค่ะ
บรรยากาศธรรมชาติ
คนเคยกินบ่ เคยกินบ่คะซุคน หนูหยังนี่หลอด ชื่อมันน่ะ
จัก
บ่จักฮอดชื่อ
หนูหยังบ่รู้เขาเอามา
หนูทอค่ะ
หนูคุกหนู
หนูเอามาจากทอเลยค่ะทุกคน
โอ้ มันจะขี้เดียดหลาย
บ้านนี้กินเรียบค่ะ บ้านกินเรียบ ถ้าเป็นหนูน่ะ พุ้นค่ะ หม่องดังไฟ รู้สึกว่าบ่สะดวกค่ะ บ่มีไฟ สิเข้าไปอ่อมอยู่ในบ้านพุ้นละจ้า เดี๋ยวสิได้เข้าไปอ่อมอยู่ในบ้านพุ้นละ ตอนนี้สับไว้ก่อนซื่อๆ ครับ ได้หน่อยนึงค่ะ พอดีอ่อม มีหยังแน่หรอก ตำเครื่อง
ตำพริกใส่กระเทียม มีตะไคร้ เอาลงพร้อมกันเลย
ไฟแฮงโพดจ้า เฮากำลังจะคั่ว
คั่วให้มันแห้ง แล้วก็เอาน้ำหยอด
อ่อมใส่บักหุ่งเหิมจ้ะ กำลังบอกๆ
น้ำปลา ใส่รสดี ถ้ามันไม่นัวก็หยอดน้ำปลาอีกนิดนึง
อ่อมโดนบ่นี่หลอด
จนสุก
บ่ใส่ข้าวคั่วบ่นี่
บ่ เขาบ่มัก
อ๋อ เขา
บ่มักก็ใส่ได้
คนกินเขาบ่มัก มันได้ใส่ใบบักกูดบ่นี่หลอด
ใส่
เป็นตาแซ่บบ่จ้าทุกคน
หอมหอมด้วยค่ะ
นี่ นี่กินล่ะ เธอกินล่ะ เธอกินไฟไหม้หม้อล่ะ
เอาจากคั่วสุกแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึง
เติมน้ำค่ะ เดือดคักแล้วก็ใส่ผักค่ะ หวานแท้เด้นี่ หวานมะละกอ เคยกินแกงใส่ไก่อยู่
แต่ว่ามันแซ่บ มันเข้ากันกับของมื้อนี้
บ่หลอด
เป็นตาสุกบ่ล่ะ น้ำมันคือแห้ง
เป็นหยังมันสุกไปแห้งล่ะ เหลือแต่เปื่อยซื่อ
ใบมะกรูด
แม่นเหงามันเลยอะ เตรียมตา แซ่บปะ
แซ่บ
ตบท้าย ผักอีตู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาเด้อ กินข้าว <laughs> อ่อมหนู
แซ่บ
ๆ อันนี้นะต้องใส่ใบผักอีตู่ไทย
บ่ มันจังแม่น
มันสิเข้ากันกว่า
ผักอีตู่ไทยเป็นจังได๋ ผักอีตู่ไทย ใบกะเพราน่ะบ่
เออ เพราะว่ามันอยู่ไกลเลยบ่ไปหา
คือบ่บอกกูหามาให้
อยู่หลังบ้าน
คือมังล่ะ
อยู่ข้างๆ กัน
ตายกระดอกมัน
แค่นี้เด้อค่ะทุกคน ข่อยกินข้าวกับอ่อมหนูก่อน